สวัสดีครับปูสวัสดีครับปูก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ทุกช่องเด้อ
ครับผม
แล้วก็ผู้ที่ติดตาม
เอามาเอาเรียกเล่าน้ำปู
ของบ่าวแต้มบ่าวแหลมเชนนาดี
ครับ
คนน่ะถึง
มาถาตะเทียงปูเอ้ย
ใจดีนู่นน่ะ ได้ดูอยู่บอกก็นั่นเนอะ
เอาปังปังอีกนุ่หวดนี่
อ่ะเอาแบบด่วนๆรีบๆนะ
ครับผม
มันจะบ่ทันไปซื้อ
ครับ
พิจารณาดู
มีจิตวิญญาณ ให้รับรู้ว่าผู้ข้ามาขอเลขลาวนั่นบอก
ครับผม
ออกวันนี้พร้อมดิ
ครับผมมือนี่ละ
โอ้ จ้อๆเด้อปู่เอ้ยให้ตั้งจิตตั้งใจตั้งความหวังตั้งใจตั้งใจ
จ้อ
เปิดรับเปิดรู้เปิดเห็นเนอะปู่เอ้ยย่าเอ้ยเทวดาแม่ธรณีก็ดีเนอะนิมนต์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 เนอะนิมนต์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 
บ่ได้ตั้งค่าแน่นอน
นิมนต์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 
เอาธรรมดาก็ได้ครับบอกว่าธรรมดาก็ได้ได้ปะ
พี่น้องเมืองน้ำบาน
เดี๋ยวขอเตรียมขออนุญาต
เมืองในเส้นอดีเจ้าประกาศใช่ไหม
เครื่องหน่อยไม่ได้สำรองไว้เลยไม่ใช่
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเด้อปูเป็นเทียน
เครื่องหน่อยไหมถือเอา
หกก็ได้เห็นพี่น้อง
มืดแน่เด้อครับ
เก้า
9 6
หก
จัดแน่พี่น้อง
9
7 6 9 6 7เป็นบ่ปู
เก้า
9 3
เก้า
9 4
สี่
สี่
4หาง
เก้าสามเก้าสี่
93 94
9 6 9 7
96 97บ่พ่อแต้ม ปูเลขแล่นตัวใดปู
โอ้ย
เลขแล่นครับ
เก้าร้ายไปไหนก็คือมันเก้าบอก
ตัวแห้งๆนะปู
ตัวเด่น ตัวเด่นผม เก้า
เก้าเอ้า
9
เอาไอ้เขียน
9 9 7 5 0นำ 9 7 5 0
เขียนตัวเลขก่อนจะลืม
เนาะ ตัวเดียวทนเนาะ
9
ตัวใดเริ่มขึ้น
9 7 5 0 4ตัวเรียงกันเลย
9 7
นี่ปูเขียนอีกแล้ว9
0
6
วันนี้
มันจับคู่9 6 9 7
9 6 9 7
5 0
5 0
9 6 5 0
9650อีกติ
นะ สี่ตัว
ครับ แต่ว่านี่ตัวนี้เห็นปะ
เอาให้ไปปูเลย
เขียนวัดที่ก่อนเนาะ
ปูเบิ่งให้เนี่ยปูแม่นบ่ปู สมมุติใช้มือแล้ว
ยังว่าไป ภาพที่ยังเลย
5กับ9มันแย่งกันมา
โอ้หากับเก่า
โอ้หากับเก่าอย่างกันมากที่ปู
หากับเก่าแย่งกันมาท่านพี่น้อง หาเก่าเก่าหาบ่
จับผมปะ นี่ที่
จับใส่ล้วน
เนาะ หากับเก่าอย่างกันมากจ้ะ เนาะ จับใส่คู่เดียวเนาะพอแต้มเนาะ
มานำกัน
ไปยันบ่เอาเบิ้งไปเลยตรวจสอบดิ
ให้ผู้จับให้ในไทยอันนั่นเนาะ
เป็นแต่ยากวะ ฮะ
ได้ดอกปูเอาเลย
ฮะยากวะ
งามงาม
บ่ปู งามครับ
ผู้ตั้งให้เดี๋ยวผมจะให้ FC แคปหน้าจอเอา เอาเติมโศกๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ เดี๋ยวอีกเวลาบ่โดน
เอาบ่ต้องวิเคราะห์หลายเด้อ
ครับ
ครับ
ยิงยาวเลย
นี่ยาวรถ
ยิงยาวเลยบ่ต้องไปแปลปัญหาหลาย
ครับ
ครับ
ซื้อตาม หลักนี่เลยนี่
ครับ
เอาพี่น้องมองเห็นอยู่นะครับเนาะแคปหน้า
เอา
เห็น
ชัดเจน
จอไว้
บ่
พี่น้อง
ครับผม ครับแนวทางปู่ฤาษีครับผม
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ครับลาวพัฒนา
ครับพี่น้อง FC
แต่ว่า95นี่มันจึงได้แข่งกันแท้
อืม
จักตัวไหนจะมาก่อนมาหลัง
บ่เป็นตาแลนมาพร้อมกันตัวปู
ห่วย
บ่รู้แต่ว่ามันแข่งกัน เบิ่งเด็กน้อยวิ่งในสนามโรงเรียนนั่น
อืม ครับครับ
ครับนี่มานำกันหมอ5995 บ่ปู่
ยังวะ คือสิคักแต่นี่เอา
มักบ่มักก็ค่อยจัด
บ่มักจังได๋มันเข้าเส้นผู้หนึงแล้วเด้นี่สองคนแล้วเด้
ปักหลักด้วยกันโลดถ้ามัก คือ95นี่มันมาแท้ๆตัวไหนเท่านั้นจะเก่งกว่ากัน
เออ
ครับปู
หาพี่น้องได้ยินปู่
สาธุเด้อ
ถ้าเก่งทั้งสองก็มาด้วยกันอย่างที่ว่าเนอะ
เว้าเนาะ
คอยมาเด้อ
5995กลับตัวไว้นำ
พี่น้อง FC สิได้ปังกันแน่ คิดนำคือหยังนี่พี่น้อง FC
ครับ เอา
ถ้าบอกคักก็ให้วงกลมนี่โลด
ครับ
นะ
เอาปูบ่ให้วงกลมตัวนี้บ่ปู
วงกลมสีแดงไว้เลย
แต่ถ้าบอกคักก็วงกลมเอา
ครับเอาปูให้วงกลมแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
ครับ
แต่ว่า9กับ5มันแข่งกันแต่ว่า
วงกลมไปเลย
มันกับวงกลมเลย
เอาพี่น้อง
อ้าวนี่
แคปหน้าจอไหมไปนี่
เอา
รอบสุดท้าย
ครับ
รอบสุดท้ายท้ายชุดอีดี
ครับพี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอไปพร้อมกัน
ครับ
จะ
เด้อเพราะ
เอาแค
ได้กัน
ว่า
ปหน้าจอได้พี่น้อง
ก็คือวงกลมนะ
ครับ
เซียนอดีตไลฟ์สดนะครับ
ครับ
ก็อาจจะบ่ชัดเจนเนาะนะครับพี่น้อง
ครับ สัญญาณบ่ปานใด
ครับเพราะว่าอยู่ในภูในผาหุ่นพี่น้องเฮา
ในป่า
เอา
ครับในป่า
ครับ เอาขอบคุณหลายๆครับปู่
ครับครับเอาได้ไปนี่ทั้งไฟเบา
ครับปังปังปัง
ครับผม
แหลม
ครับผมเอาเฮงๆรวยๆพี่น้องเด้อมักกระจัด
ครับได้แล้วครับผม
ไฟเบารอนี่
ขัดกระพานนะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆอีก
ครับผม
ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้อง
พรรษานี่ก็
เอาไว้พอกัน
ครับ
ถ้าจะผิดหวังก็ขอโทษเนอะ
ไหม ครับส
FC ทั้งหลาย
ครับผม
าธุ
ขอโทษ
ครับปู
สุขๆมันๆเนาะ
เนอะ
บ่เป็นหยังปูครับ
พี่น้องเนาะ ครับผมครับผม
ถ้าผิดหวัง
ครับผมครับ
ของ